สวัสดีครับ สวัสดีแฟนหมัดแฟนมวยทุกท่านนะครับ มาพบกันอีกเช่นเคยกับผม ต้นมวยเด็ด3ดาวนะครับ กับบทวิเคราะห์ล่วงหน้ามวยไทย7สีประจำวันอาทิตย์ที่ 13 เมษายน 2568 นะครับทุกท่าน วันอาทิตย์ ที่ 13 เมษายน 2568 วางคู่เอกไว้ที่วันชัยน้อยสทเหี่ยวบางแสนนะครับจะป้องกันแชมป์ 118 ปอนด์ช่อง7สีพบกับฉลามดำนายกเอท่าสารานะครับ 118 ปอนด์นะครับ ไปกันคู่ที่ 1 ก่อนนะครับ คู่ที่1 Facebook นวพลควายงามนะครับ อายุ 15 ปีนะครับในชกในพิกัด 113 ปอนด์ เด็กหนุ่มจากกาฬสินธุ์นะครับ อายุ 15 ปีส่วนสูง 168 นะครับ ชกมาทั้งหมด 30 ครั้งนะครับ เป็นมวย ถนัดขวานะครับ เข่าในเหนียวแน่นนะครับซ้อมอยู่ที่ค่าย PK น้ำหนักปล่อยๆอยู่ที่ 52 กิโลนะครับ โดยมี วันฉลอง PK แสนชัย ยอดมวย ช่องเจ็ดสี เป็นเทรนเนอร์ให้นะครับ แล้วก็เป็นเครือญาติกับวันฉลองเขานะครับ เป็นลูกชายของเจ้านวพลนะครับ ฟอร์มหลังนะครับ แพ้น็อกยกที่ 2 อดัมที่ช่องเจ็ดสีแห่งนี้นะครับ จะพบกับคีเลียนพุ่มพันม่วงนะครับ พิกัด 113 ปอนด์เท่ากัน อายุ 17 ปี ส่วนสูง 160 นะครับ เป็นมวยจากนครศรีธรรมราชนะครับ ส่วนซุกชกนะครับ มา 45 ครั้งครับ ชกมาทั้งหมด 45 ครั้ง เป็นมวยเข่าในแข็งแรงครับ คีเลียนกล้าแลกกล้าปะทะนะครับ เตะขาต่อยหมัด มีแข้ง นำทางไปก่อนนะครับ ชกมาทั้งหมด 50 ครั้งนะครับ ฟอร์มหลังของเจ้าคีเลียนแพ้คะแนนจีรวัตร สถานที่ฟิตซ้อมนะครับ เพชร40,000นะครับคีเลียนซ้อมอยู่ที่ใต้นะครับเพชร40,000ค่ายมวยเพชร40,000แต่ใจสีเสื้อพุ่มพันม่วงนะครับ ฟอร์มหลังแพ้คะแนนจีรวัตรคู่นี้นะครับ ฟอร์มสดอยู่ที่ Facebook นะครับ 5-6 ไฟหลังชนะรวดเพิ่งจะมาสะดุดแพ้เจ้าอดัม ผมมองว่าตกใจนะครับ แพ้น็อกด้วยครับ เด็กรุ่นใหม่ฟอร์มสดพอสะดุดแพ้ครั้งหนึ่งเนี่ย มันครั้งที่สองก็จะขาดความมั่นใจนะครับ คู่นี้นะครับ ผมชอบไปที่คีเลียนพุ่มพันม่วงนะครับ การผ่านมวยดูดีกว่านะครับ กระดูกการผ่านมวยเก่าเกมกว่านะครับ ชอบไปที่คีเลียนเข้าๆก่อนนะครับ ทุกท่านเข้าๆก่อน ไปเจอกันอีกทีนะครับ หลังช่างมวยไทยเจ็ดสี เรามีทีเด็ดให้แน่นอนครับผม ชอบคู่ที่1นะครับคีเลียนนะครับ ชอบเข้าๆก่อนนะครับ คู่ที่2นะครับเวนอมลักกี้บันเทิงนะครับ <coughs> พิกัด 125 ปอนด์ อายุ 20 ปีนะครับ เวนอมส่วนสูง 170 เป็นมวยจากสงขลานะครับ ชกมาทั้งหมด 70 ครั้ง เป็นมวยซ้ายจัดจ้านนะครับ ตั้งรับจับทางเก่ง หลักเหลี่ยม IQ สมองมวยดีมากๆครับเด็กคนนี้ น้ำหนักปล่อยๆของเขานะครับอยู่ที่ 57น้ำหนักปล่อยๆอยู่ที่57กิโลนะครับ ฟอร์มหลังก็มีแพ้น็อกยกที่ 3 ให้กับธีรเดชช้างนครศรีที่ทีวีซีนะครับแล้วก็ล่าสุดนะครับไปชกโชว์ไว้ที่ สยามพารากอนนะครับไม่มีการตัดสินนะครับสำหรับเจ้าเวนอม ส่วนคู่ชกของเขานะครับมุมน้ำเงิน รุ่งแสงตะวัน เพชรรุ่งแสงนะครับเพชรรุ่งแสงวีวิน มวยไทยยิมนะครับ วีวินมวยไทยก็เป็นมวยค่ายมาตรฐานนะครับที่ภาคใต้นะครับที่เกาะสมุยนะครับ พิกัด125ปอนด์นะครับอายุ26ปีส่วนสูง168นะครับเป็นมวยจากบุรีรัมย์ ชกมาทั้งหมด70ครั้งครับเป็นมวยเข่าบวกฝีมือ หนักแรงทุกลูกครับเจ้า เพชรรุ่งแสงครับกล้าแรกกล้าปะทะนะครับเพชรรุ่งแสงโอโมยิมเมื่อก่อนนะครับ เพชรรุ่งแสง เป็นมวยจากสายเพชรยินดีนะครับย้ายเข้ามาสายเกียรติเพชรนะครับเมื่อก่อนก็ชกประจำอยู่ที่เพชรยินดีครับเจ้าเพชรรุ่งแสงอาวุธหนักแรงทุกลูกนะครับเพชรรุ่งแสงครับน้ำหนักปล่อยๆนะครับ60กิโลเตะขาต่อยหมัดกล้าแลกกล้าประทะ กล้าได้กล้าเสียครับเด็กคนนี้ฟอร์มหลังแพ้น็อกยกที่2เด็กดอยเจียนอยู่เจียนไปเหมือนกันครับแต่ไปพลาดท่าแพ้น็อกให้กับยอดดอยเจ้าเด็กดอยที่ช่องเจ็ดสีครับคู่นี้นะครับ เตะขาต่อยหมัดหนักแรงอยู่ที่เพชรรุ่งแสง ต้นผมชอบไปที่เพชรรุ่งแสงก่อนนะครับ เตะขาต่อยหมัดเตะขาต่อยหมัดนะครับ ส่วนเจ้าเวนอมก็เป็นมวยหลักเหลี่ยม IQ มวยสมองมวยดีแต่ ลูกหนักเป็นรองนะครับลูกหนักลูกแรงเป็นรองชอบไปที่เพชรรุ่งแสง วีวินยิมนะครับพิกัด125ปอนด์ รองคู่เอกนะครับคู่ที่3รุ่งเพชรเพชรเจริญนะครับอดีตแชมป์มวยรอบปูนเสือนะครับรุ่งเพชร พิกัด125ปอนด์นะครับอายุ31ปีส่วนสูง167นะครับ รุ่งเพชรเป็นมวยจากเพชรบูรณ์นะครับชกมาทั้งหมด55ครั้งเป็นมวยฝีมือหลักเหลี่ยม IQ สมองมวยเขาออกรวดเร็วนะครับปาดเปรียวนะครับเด็กคนนี้ น้ำหนักปล่อยๆอยู่ที่60กิโลนะครับฟอร์มหลังชนะคะแนนฤทธิชัยพอหอมกลิ่นนะครับ เจ้ารุ่งเพชรคนนี้นะครับก่อนหน้านั้นก็เคย แขวนนวมไปแล้วนะครับเพิ่งกลับมาได้ 3-4 ไฟก็สดมากๆครับสดมากๆจะพบกับดาบดำปทรทองทวีพิกัด125ปอนด์เท่ากันอายุ25ปีส่วนสูง167เป็นมวยจาก101นะครับชกมาทั้งหมด100ครั้ง น้ำหนักปล่อยๆอยู่ที่61กิโลนะครับฟอร์มหลังแพ้คะแนน มณีแดงไฟเตอร์มวยไทย วันนั้นแพ้สู้ไม่ได้แล้วครับสู้ใหญ่ไม่ได้ สถานที่ฟิตซ้อมนะครับที่101ครับ จากค่ายปตททองทวีนะครับค่ายปตททองทวี คู่นี้นะครับปาดหัวตัวเท่า ความเก่าอยู่ที่เจ้ารุ่งเพชร หนักแรงอยู่ที่ ดาบดำ คู่นี้นะครับเจ้ารุ่งเพชรไม่ใช่เป็นมวยที่จะแพ้หมัดนะครับ ไปปลายดูดีกว่าครับความเก่าได้เปรียบแน่นอนครับหลักเหลี่ยม IQ มวยลูกหักล้มลูกเตะขาตัดล่างนะครับคู่นี้ผมชอบไปที่รุ่งเพชร เพชรเจริญนะครับจะ ใช้ฝีมือและสมองมวยที่ดีกว่าบทเบียดเอาชนะมวยอย่างเจ้าดาบดำปตท.ทองทวี ที่มีแต่หมัดอย่างเดียวนะครับผมชอบไปที่รุ่งเพชรเพชรเจริญนะครับ คู่ที่4นะครับเป็นคู่เอกประจำรายการป้องกันแชมป์118 ปอนด์ช่อง7สีนะครับ วันชัยน้อยสทเหี่ยวบางแสนนะครับซ้อมอยู่ที่ค่ายศิษย์สารวัตรเสือนะครับ ก็เมื่อวานก็มีพี่โชคโคราชนะครับเป็นพี่ ทำสายมวยกับผมนี่แหละครับพี่โชคเป็นพี่ที่นับถืออีกคนหนึ่งนะครับไปเยี่ยมเจ้าวันชัยน้อยนะครับที่ค่ายศิษย์สารวัตรเสือนะครับก็ได้ข้อมูลดีๆมานะครับ จะป้องกันแชมป์118 ปอนด์นะครับ เด็กหนุ่มอายุ 25 ปีส่วนสูง 165 นะครับวันชัยน้อยสทเหี่ยวบางแสนบันชัยน้อยสิงห์ป่าปากครับเป็นมวยจากจังหวัดนครพนมอำเภอป่าปากนะครับ ชกมาทั้งหมด 100 ครั้งนะครับน้ำหนักปล่อยๆอยู่ที่ 58 กิโลฟอร์มหลังแพ้คะแนนขุนศึกเล็ก บูมเด็กเซียนนะครับ 7 ฟอร์มหลังแพ้ครั้งเดียวนะครับสำหรับเจ้าวันชัยน้อยนะครับเป็นมวยอาวุธหนักแรงทุกลูกฝีไม้ลายมือดีท้ายไหลเรือไฟนะครับเตะซ้ายต่อยซ้ายหนักแรงทุกลูกเลยครับศอกคม จะพบกับฉลามดำนายกเอท่าศาลา พิกัด 118 ปอนด์ เป็นการมาชิงแชมป์นะครับเจ้าฉลามดำจะกระชากแชมป์หรือว่าวันชัยน้อยจะป้องกันแชมป์ได้นะครับ อายุ 22 ปีส่วนสูง 165 นะครับเป็นมวยจากนครศรีธรรมราชนะครับ นครศรีธรรมราชพบกับนครพนมนะครับ นครไหนจะ ได้รับชัยชนะนะครับ ชกมาทั้งหมด 70 ครั้งนะครับเป็นมวยซ้ายฝีมือหลักเหลี่ยม IQ มวยดีสมองมวยดีเข้าออกรวดเร็ว แต่ลูกหนักลูกแรงเป็นรองวันชัยน้อย น้ำหนักปล่อยๆอยู่ที่ 58 กิโลเท่ากันฟอร์มหลังชนะคะแนนหยกคีรี TN มวยไทย คู่นี้นะครับ ฝีมือคล้ายๆกันตั้งรับจับทางคล้ายๆกัน เดินไม่ค่อยเป็นเด็กสองคนนี้นะครับวันชัยน้อยได้ลูกหนักได้ลูกแรงได้เก๋านะครับส่วนเจ้าฉลามดำได้ลูกฉลาดปราดเปรียวนะครับเข้าออกรวดเร็วคล้ายๆพระจันทร์ฉายนะครับ คู่นี้นะครับผมชอบไปที่วันชัยน้อยนะครับ ลูกหนักลูกแรงดูดีกว่ากันนะครับจังหวะฝีไม้ลายมือคล้ายกันแต่ว่าวันชัยน้อยคมอยู่ นิดๆนะครับ คม กระดูกแล้วก็ เตะหนักต่อยแรงกว่านะครับ ที่สำคัญนะครับไปปลายวันชัยน้อย ยืนระยะดีกว่าฉลามดำแน่นอนครับ ชอบไปที่วันชัยน้อยนะครับ ไปทวนมวยรักมวยชอบนะครับ ส่วนมวย3ดาวก็ไปเจอกันนู่นแล้วครับ หลังช่างมวยไทย7สีวันที่ 13 เมษายนนะครับ หลังช่างผมจะมาบอกมวยเด็ด3ดาวนะครับ คู่ที่1นะครับชอบไปที่คีเลียนพุ่มพันม่วงนะครับ คู่ที่2ชอบไปที่เพชร รุ่งแสง วีวินยิมนะครับ คู่ที่3ชอบไปที่ รุ่งเพชรเพชรเจริญ คู่ที่4ชอบไปที่ วันชัยน้อยสอทอเฮียบางแสนนะครับ แล้วก็ที่สำคัญนะครับ ทุกท่านฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ ฝากกดติดตามผมเข้ามาเยอะๆนะครับ ทุกท่านก็กราบขอบพระคุณทุกท่านที่ติดตามนะครับ ที่สำคัญนะครับข้างหลังผมเลยครับ add ไลน์ไปบอกว่าต้นมวยเด็ด3ดาวแนะนำมานะครับ add ไลน์กันเข้ามาเยอะๆนะครับ ทุกท่าน1ไลน์1สมัครเท่ากับ1กำลังใจให้ผมต้นคนนี้จะได้มีกำลังใจในการทำงานนะครับ ขอบพระคุณมากครับ